อ่านก็ได้แต่เพราะว่า 13 นาฬิกาเทศน์นี่คำเว้า 13 นาฬิกา แล้วก็มีวันจันทร์ที่ 2 ก็คือปู่จุด จุดแล้วก็ปู่กลับเลย เมื่อวันที่เคลื่อนวันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 นะ เพราะว่าอันนี้เขา บางที่เขาได้เคลื่อนวันที่ 9 บางที่เขาก็สิเฮ็ดอันนั้นเมรุสิบ่คึกคักกัน วันที่ 8 ก็กัน ก็น้อยก็ให้เขาประดับเมรุนิดหน่อย บ่ให้หลายเด้ ก็น้อย บ่ให้หลาย เพราะเพิ่นบอกว่าเอานิดหน่อย เอาพอดอกไม้นิดหน่อย บ่ให้หลาย เพิ่นว่าจั่งซั้น
เพิ่นสั่งไว้
ครับ เพิ่นสั่งไว้ ไม้ก็มาจากนาเพิ่นเด้ เพิ่น ไม้จิกแล้วมาจากนา แล้วก็มื้อหนึ่งสามเที่ยสี่เที่ยได้ไปเบิ่งเขาตัดไม้เฮ็ดฟืนเห็นเมรุคือกัน เดี๋ยวฮอดมื้อตายเด้
เพิ่นบ่ได้ไป
ครับ ให้เขาอยู่อ้อมวัดเป็นย่องเบิ่งค่ำเบิ่งเมรุเจ้าของนี่ บ่ปากเด้อ
นั่นครับมึงเว้น
ครับ นั่งในเก้าอี้เนี่ยเขาค้ำไว้ แล้วก็ไป เห็นเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ก่อน แล้วก็ไปเบิ่ง ไป จากนั้นก็ไปปล่อย ไปเนี่ยก็ให้อาหารปลา เพิ่นกิจวัตรเพิ่นคืออย่างน้อยสามเที่ยกัน ออกอ้อมวัดนั่นน่ะ ตอนเขาแล้ว อันนั้นตอนเที่ยง
โอ้ นั่งรถอ้อมวัด
ครับ ให้เขายู่รถเข็นน่ะ แล้วก็บ่ปากได้ปานใด มีแต่ไป ไปแล้วก็นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งเมรุเจ้าของ พอน้อยตอนเฮ็ดเพิ่นก็ไปเบิ่งเนี่ย เอาฟืนเลี้ยงฟืนก็ไปเบิ่งเนี่ย พอน้อยว่าพอใจบ่เนี่ย พอใจ พอใจ เพิ่นว่า
วัดโป่งจันทน์
ครับ
อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรี วัดศรีปทุมวัน ปทุมวนาราม ตำบลบ้านฝาง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เพิ่นอยู่เกิด
บ้านเพิ่นน่ะ
บ้านฝาง
ครับ บ้านฝาง ที่จริงแล้วเพิ่นเว้าให้ฟังว่า พ่อออกเพิ่นนั่นน่ะเป็นพระเด้ มาตั้งวัดบูรพา วัดประจำบ้านมหานิกายเขาในกลางเมือง วันนี้พ่อออกเพิ่นมาเป็นผู้สร้างวัดเพิ่นเนาะ สร้างวัดได้แล้วเพิ่นก็ได้สึก ก็ได้ไม่ออก เพิ่นก็ลูกเป็นผู้จารย์ ผู้จารย์ใหญ่เด้ขนาดอยู่หั่น เป็นคนนั่นพอสมควรอยู่เด้ พ่อเพิ่น เป็นกำหนดการ มีลูกทั้งหมดเท่าใดก็
แปดคนครับ
มีลูกแปดคนครับ
แปดคน
ครับ เพิ่นจองกฐิน เพิ่นว่าให้พาลูกพาหลานจองกฐิน พาน้องพานุ่งเนี่ยจองกฐินทอดวัดนี่น่ะ เพิ่นเข้าไว้ที่เท่าใด ล้านหนึ่งติ เพิ่นเข้าไว้ในล้านหนึ่ง เพิ่นเอาเงินเพิ่น เพราะว่าขายที่ได้ เพิ่นเลยขอเขามาทอดกฐินให้บรรพบุรุษเพิ่น แล้วเพิ่นก็ไปก่อน บ่ได้ทอด
ทอดวัดบ้านฝาง
ครับ เฮ็ดให้พ่อแม่เพิ่น แต่ว่าสั่งนักหนาเนี่ย ปู่อย่างเดียวเพิ่นให้สั่งไว้ ครับ มื้อนั้นไปได้เห็นปู่ ปู่ก็ฮือเจ้า บ่แม่นไห้เพิ่นบอกนะ เออ พอใจหลาย อยากฟังเทศน์ บ่แม่นอยากฟังเลยนี่ อยากฟังเลย เอาผมสิไปนิมนต์เพิ่นให้ แล้วแต่เพิ่นสิมามื้อใดเด้อ ผมว่าซั่น
โอ้ มื้อนั้นเลย
นั่นแหละ พอใจหลาย คลุมผ้าแต่งสมยศเพิ่นได้มื้อนั้น
มื้อสิไป
ปู่เลย ปู่ มื้อปู่ไปน่ะ โอ้ เพิ่นแต่งยศเพิ่น
โอ้ย เพิ่นใส่ผ้า
ครับ
ครับ
เต็มยศเพิ่น เพิ่นถ่า เพิ่นถ่าเลย โอ้ย พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว